ดีครับผมลุงเขียวเซียนอีสานครับผม มื้อนี้ก็ได้เมนูแซ่บอยู่แล้วครับผม อาหารสิงโต <laughs> ได้มาก็สิว่าจั่งอยู่จั่งกินก็ไปเบิ่งกันครับผม พอก็มามีท่านอบตลุงกบ ก็พ่อใหญ่เสิร์ชมาแหน่ครับผม มาก็สิมาไปจั่งอยู่จั่งกินก็ เบิ่งกันครับผม เฮ็ดซอยจุ๊นั่นตั่วหรือลาบไปซั้นตั่วเนาะพี่น้องเนาะ ลาบวัวใส่จั่งจั่ง
นี่ครับผม หลังจากนั้นบาดนี้ก็ สิต้องการหั่นในบาดพี่น้อง ลุงเขียวก็สิหั่น เอา ถุงแก้วมายี่เสือ
นี่นี่กำลังเฮ็ดอยู่ครับ
นี่
ผมก็จะว่ามีเขียงอีกบ่จังว่า เขียงหน่อยบ่มีอีกบ่ นั่งสิซอยผักใส่อยู่นี่
ครับผม
เนี่ยเนาะซอยใส่ ลูกกุ้งแบบลูกกุ้งอะไรใส่ ถุงนี่ก็หั่นขาดด้วยกัน
เป็นมือหั่นมามาลูกกบมายี่เสือก็เสือเปียเห็นบ่เปีย โอ้ย เปียไปนั่งทางเปีย สินั่งทางไหน
เดี๋ยวนั่งแค่นี้ดอก
เออไม่ประกูดใส่นี่
ป้าอันนี้ก็บ่ต้องตัวเดี๋ยวนี้
โอ้ยผมเสียนเอาแซ่ไปเข้าตู้เย็นอยู่
เอา
เราจะกินน้ำเกลียวโอ้ยจะกินน้ำปน
มามาพี่น้องมา ซอยเลยเนาะบ่ต้องฟักเนาะ
โอ้ย ซอยรถ
ขอบคุณ
อันปัก มัน
ฟักมันแย่ติ
น่าได้กิน
เนี่ย
น่าได้กิน ผมว่าดิ ซอยแซ่เพียไปก่อนตัว
เอานี่เสิร์ชเนี่ยแก่เข้าคือบ่เอาดิ
ไหนเนาะ
นี่ดิ
บีตัวไหน
ฮะ
พูดบีด้วย
นี่
นั่นแกข้าวไม่เดือน
เออเออโอ้ย
เป็นไส้เหมือนเหรอ <laughs> กว่าหนึ่งเลย้
โอ มันจะแซ่บจีเด่น
โอ้ยเฮ็ดจังได๋เลยเนาะ
ไปแม่จะพาไปหามาแต่แม่
โอ้ยผมก็นำผู้เดียวนะไปเต่า
นำแต่เสาไหม
โอ้ย
ไป
ก็ไปซื้อเนื้อมามันข้าวเลยจังว่า
เลยข้าวมันกินยังไม่ได้เด่นแม่มันข้าว
เนียนปะ
เอ้
ไป
ย
ไปแม่จะพาไป
เอาอยู่ในตู้เย็นไหม
โอ้ยมันเบีย
เดี๋ยวคนตัวเราขาว
โอ้หลอกขาวมันกินบ่ได้
โอ้ย
คุณ ไป เอาน้ำทันอบตมันไปเพิ่นมาจากอุดรไป
เจ้าของเฮียน
เนี่ยเจ้าของเฮียน โอ้ย
เบียเบิดเบียเบิดเราเบิด
อันนี้อันนี้มีแต่ลูกภาพเพิ่นผู้เจ้าภาพเพิ่น
ใส่ทำไมน้ำปลากันนะน้ำปลานี่เลยบีไม่ใส่ทำไม ว่าไปตัวแค่นี้
เอาต้นใส่ก้อยก็ได้
โอ้ยก่อยมัน
อ่าใส่ใส่ใส่ยังไง
ใส่นั่นเลย
เอานี่บ่
มันพ่อภาษาย้อนหรอกซ้ำนั่นน่ะ
เออเอาบีใส่นั่นมันบ่พอภาษาหยวนดิ
โอ้
มามาพี่น้องมา
ใส่
แต่ซ้ำนั่นอุ้ยภาษาย้อนนั่น
นี่
บุคมหยวนนี่เนาะอันบ่
โอ้ย
ของเราสิมีอยู่ จังได๋จังได๋
อ่ะโอเค พี่ไอพี่ นะ
โอ้ยเราบ่มีจังซี่นะ
แก่ข้าว
นี่ครับผม ผมว่าลุงกบ
อือเหี้ยเหี้ยเตะของกูเลย
โอ้ยนี่ไม่ลุงกบนี่ไหมติดมันไหม หยอดวะ เอาคำยังเอาคำหน่อย
เฮ้ย
ด้านออกเว้ยเด็กก็ได้
เอาซอยจุไหม ว่าท่านได้ซอยลาบไหม
โอ้ยเฮ็ดเป็นสี่เหลี่ยมแม่
ฮะ
โอ
เฮ็ดสี่เหลี่ยม
้
เอาลูกให้โลเลยติ
เออ ลูกให้โลกก็จะลูกให้โลใหญ่ลูกให้โลธรรมดานี่ล่ะ
เอาจากหุ่น
ลูกเต๋าลูกเต๋า
เอาจากหุ่น
อันนี้มันไส้ปิ้งกันเนื้อย่างกัน
เดี๋ยว
แล้วเอาเดี๋ยวซื้อของอีกแล้ว โอ้นี่ลูกโดด ลูกโดด
รถแล้ว
อืม ตัวนั้นมัน
คุณแม่ กินได้ไหนพริกกันนะ
อืมมันกินอยู่มันสิเหมิดเว้ย มันเหมิดหันมันไม่กินได้บัด
หยัง
เอาพี่ เอ้า กินน้ำก้อย
เล่าว่าบอกพริกหวานไหมครับ
โอ้ย
ฮะ
ก็จะเฮ็ดใหญ่คักปานนั้นแหล้วถั่ว
อีบอยอีแม่กูโอ้ยเห็นน้อยกว่านั้นเนี่ย โอ้ยมันเขา
เอ
อืมมันเขาเกี่ยวคนนี่
อ นั่นละ
คนละย่านเว้ย
ลองพริกหวานกันเลย
เนี่ยเขาถั่ว
อย่าบาแม่อย่าบาแม่โอ้เผ็ดเผ็ด
มามาครับมามามา บักพริก เผ็ด เดินตะนายหัวยี่เขียว ด้วยเข้าไปพี่น้อง ยามใดมันสิแซ่บ ถ้าเสาอมลม
บรรยากาศกำลังดี แดดก็บ่ฮ้อนฝนก็บ่ตก
อยากเคยกินบ่นี่
เมิดบ่ดีแล้วบ่ได้ก้อยดอกมื้อนี้ฉัน
เอาเลยเหมือนสื่อไหมเนาะท่านอบต
เออ เออ
บ่ซื้อไหม
แล้วซื้อไหมเออ
เหมือนสื่อไหมครับ
โอ้ยก็ซื้อมาหน่อยโลดตัวนี้
ขอเลขบัญชีนะ
มามาพี่น้องมา มาอยู่มากินน้ำกันครับผม โอ้ย สุดเท่านั้นเลยครับผมเนี่ย ซอยไปเรื่อยเด็ดนั่นไปนั่ม
ป้าครับ สด
เออ คนเฮาเดี๋ยวนี้
มันได้ อีหยัง
บ้านไหน
จักว่า
อืม
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดซับตะไคร้กดติดตามให้ลุงเขียวเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งแหน่ นี่บักพริกหวาน แต่ว่าจริงก็ไปได้น้ำตาแตกปานนั้น นี่ คุยให้พี่น้องเบิ่งกินเผ็ดๆเลยบักพริกกับบักพริกกลับกันครับผมนี่ นี่ อืม
เรา น้ำท่วมอีหลี เพราะเขาคือบ้านน้ำน้ำบ่หลาย บ่ได้ยากดอกเขามีปานนั้น
เพลงได้ขาดยังเจียว
ไปแล้ว
กลัวกลัวเองวะ เมื่อ ตรงนี้
มีหอดโอ้มีหลายอย่างดิพี่น้องมื้อนี้ แนวแก่ข้าวก็มีใส่บวกกันไงแม่ ลูกกบ เนื้อแก่ข้าวไหม
ได้แล้ว
มามาสิริไหนโอ้
ได้แล้ว
เดี๋ยวฮะไม่พูด
อืมได้แล้ว
เออ เอาเนี่ยเอา เออใส่กับไปข้าวยังไงได้ไหมขันสันบ่กินมันมีเนื้อแก่ข้าวมันบ่แสบเด้กินเนี่ย
ได้แล้ว ยังไม่ที่จะเราครับ
<laughs> เป็นเรื่องแบบนั้น นะ เรื่องจังสัน
มันเขาดัง ย่านเขาดัง
เรื่องแก่ข้าวครับพี่น้อง นี่เขาก็สิหั่นลาบไปนำ คัน คันเฮาฟักมันสิเข้าแขว โอนหมดเฮาบ่ต้องฟักเฮาฝานบางๆหน่อยๆเอา ฝาน
น้ำใหม่ยังกัน
ลาบฝานก้อย
ไม่ปาก
น้ำปลาดิ
นี่ครับผม
ไม่พูด อะไรเดี๋ยวอะไร
เอา นอไรมันครับมันคนละอย่างกันปะ
ก็มีอยู่ผู้อยู่โข
อืม
อืม
เอาบานนี่กินกันแล้วบานนี่ โอ้ยทำยังไงลุงก๊อฟ
ย่อซื้อเลย
เอา ไม่ว่าเอาลุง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 ยังไงคำยังไงกันนะขันว่างสั่นน่ะ
อืมย่อซื้อตัว แม่ครับผมจัก
ไปสู่จักเลยเนาะ
อืม
โอ้ยน้องใหม่เขาก็ขวนห้อยๆไปคือกินอยู่
โอ้ยสดๆเนาะ
ภูเขาแต่วันไหมขวนห้อยๆกันแต่วันไหม
อืม ช่วงบลาบเลยนี่ซอยสีเลย
เดี๋ยวได้ยิน
แล้วก็ใส่ใส่ไปด้วย
บัวบัว ก็เราได้แม่เฮ็ดสม
จากนี้ก็ไปถึงจะสินั่งเบิ่งกัน
ก็ไปนั่งมึงได้ยิ้มหมด
โอ้ยคนมาสู้จับเป็นจับด้วยนะ
แซ่บว่าคนประตู
อืม
ธรรมดาบ่ มันจะเยอะเข้มบ่ <laughs> ที่นี่ เดี๋ยวถามว่าแกง บ้านนี่ก็ปอกมาใหม่ออก
ออก
ปอกมาใหม่ เดี๋ยวหาอันอันนั้นมาไทย โคกปนออกจากโคกจังสิตำ
เนาะ อืม
โอ้โหทำไม
จูทำแม่มันยังดูเถอะ
นี่ครับผม เดี๋ยวก็จุกันไปนั่งไปเลยครับผมนี่ มามาพี่น้องมา มาอยู่มากินน้ำกันครับผมนี่ นึงไง จุแก้วออกไปครับเป็นไง มาบเข้าไปครับผมโอ้ย คำขอคำเป็นไงม้วนเข้าไปบาดนี่พ่นน่ะ
เสียปัญญา
แต่ว่า ท่าน ท่านอบตคือว่าเงินกินนี่จักหน่วยสองหน่วยแต่แม่บักพริกคือยังว่ามักบักพริกคักแท้
เอ้ยเยอะเยอะเยอะ
ที่วัน
เออ
ยังมาตัวกันเหรอ
นี่ครับผม ครับฝาก ติดตาม ทางลุงเขียวน้ำหวานลุงเขียวพาพี่พาน้องหาหยังเฮ็ดหยังให้พี่น้องเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็มากินซอยจุนำกันครับผม ซอยจุ
ซอยจุซอยจุ
ตอนใหญ่ๆขอคำใหญ่ๆครับผม นี่ครับ ลุงใหญ่เพิ่นก็ใส่หน่อไม้เข้าไปล่ำเข้าไปไล่เข้าไปไล่เข้าไปเลยครับผม ครับผมนี่ ครับติดตามครับผม
น้องใหม่